ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ 5 ข้อที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับอิบราฮิมา โคนาเต้ว่าที่ปราการหลังคนใหม่ของลิเวอร์พูล หากไม่มีอะไรผิดพลาดอิบราฮิมา โคนาเต้กำลังจะกลายมาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า หลังจากที่ The Athletic รายงานว่าสโมสรจากแถบเมอร์ซี่ไซด์ยินดีที่จะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาประมาณ 34 ล้านปอนด์ให้กับอาร์เบไลป์ซิกต้นสังกัดของแข้งชาวฝรั่งเศสวัย 21 ปี เพื่อเสริมแกร่งให้แนวหลังและพยายามป้องกันไม่ให้มีฤดูกาลอันย่ำแย่ซ้ำรอยเดิมแบบในซีซั่นนี้อีก และนี่คือทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับโคนาเต้ 1. ตำแหน่งและสไตล์การเล่น โคนาเต้เป็นกองหลังยุคใหม่ที่มีความสามารถในการพาบอลขึ้นไปข้างหน้า โดยที่ตำแหน่งของเขามักจะอยู่ที่ฝั่งขวา ทั้งในแผน 2 และแผน 3 เซนเตอร์ ด้วยความสูงที่ 193 เซนติเมตร เทียบเท่ากับเฟอร์กิล ฟันไดค์เขาจึงชนะการดวลกลางอากาศเป็นจำนวนมาก และด้วยร่างกายที่กำยำการเข้าปะทะจึงเป็นอีกจุดแข็งของเขาไปโดยปริยาย 2. ต้องระวังเรื่องอาการบาดเจ็บ แม้จะเพิ่งอายุ 21 ปี แต่โคนาเต้มาพร้อมกับประวัติการบาดเจ็บที่โชกโชน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลเล็กน้อย ในช่วงที่ยังอยู่กับอาร์เทมี่ของโซโซ เขาจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาการบาดเจ็บที่สะโพก ก่อนที่ในฤดูกาล 2019-2020 เขาจะต้องเข้ารับการผ่าตัดซ้ำอีกครั้งถึง 2 ครั้ง ด้วยอาการเดิม จนทำให้สามารถลงสนามไปได้เพียงแค่ 8 เกมเท่านั้น ในขณะที่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าไปอีก 2 เดือนด้วยกัน 3. ภาษาไม่ใช่ปัญหา โคนาเต้ยอมรับว่าลำบากเล็กน้อยเรื่องการเรียนภาษาเยอรมันในช่วงแรกๆที่ย้ายมาอย่างไลป์ซิก แต่ถึงกระนั้นเขาก็ผ่านมันมาได้ แถมในตอนนี้เจ้าตัวมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่เข้าขั้นดีอยู่แล้ว จนเกือบเหมือนกับว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกยังไงอย่างนั้นเลย 4. ความเร็วเป็นเลิศ ราฟ รังนิกอดีตผู้อำนวยการสโมสรไลป์ซิกเคยเปิดเผยว่าโคนาเต้เป็นผู้เล่นที่เร็วที่สุดในทีม หากนับเฉพาะการสปรินต์ระยะ 100 เมตร ดังนั้นมันจึงไม่น่าจะเป็นปัญหาหากเขาต้องดวลกับเหล่าตัวรุกความเร็วสูงในกองกฤษ 5. มีรามอสเป็นไอดอล การยอมรับว่ามีเซร์คิโอ รามอสเป็นไอดอลอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนักในลิเวอร์พูลเมื่อมองย้อนกลับไปว่าแข้งชาวสเปนเคยมีประวัติไม่ค่อยดีกับซูเปอร์สตาร์ของทีมมาก่อน แต่หากมองในแง่ดีนั่นหมายความว่าโกนาเต้เลือกหนึ่งในผู้เล่นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกไว้เป็นตัวอย่าง พร้อมยังเคยยอมรับว่าได้ศึกษาสไตล์การเล่นของเกราร์ด ปิเก้อยู่ตลอดเพื่อหวังที่จะพัฒนาฝีเท้าของตัวเองอีกด้วย อิบราฮิมา โกนาเต้ ขอขอบคุณบทความจาก Jackie สื่อหลายเจ้าของอังกฤษรายงานอิบราฮิมา โกนาเต้คือเป้าหมายลิเวอร์พูลสาระที่จับความได้จากเดียติกเจ้าแรกจนสื่อแท็บลอยด์หลายหัวเอามาเล่นเซ็นเตอร์อายุ 21 ปีมีค่าฉีกสัญญาประมาณ 40 ล้านยูโรไม่ถึง 35 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลอยู่ในขั้นก้าวหน้ามีโอกาสได้ตัวมี 2 เรื่องที่น่าสนใจ ไลป์ซิกไม่กลัวขาดกองหลังเหรอพวกเขาเตรียมได้นักเตะมาเสริมทีมหลังจากเขาเสียอูปาเมกาโนให้ไบเยิร์นมิวนิกชื่อของโมฮัมเหม็ดซีมาคานของสตาร์บุยอสโกกวาดิออจากดินาโมซาเกร็บรวมทั้งความเชื่อในการปั้นนักเตะให้ท็อปฟอร์มคือธุรกิจที่พวกเขาทำอยู่แล้ว ถ้าคิดว่าไลป์ซิกมีปัญหาทีมที่ซื้อน่ากังวลใจกว่าด้วยเพราะ 1. โกนาเต้ปีนี้เจ็บ 2 ครั้งกล้ามเนื้อฉีกและข้อเท้าเจ็บเล่นได้ 415 นาทีในบุนเดสลีกา ตัวจริง 4 นัดสำรอง 5 ยิง 1 ลูก 2. ผ่านเกมไม่มากเท่าอูปาเมกาโน 3. ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้มากแค่ U21 ฝรั่งเศส เห็นด้วยทั้ง 3 ข้อแล้วถ้าซื้อนักเตะ U21 มาเสริมทีมจริงๆโอซาน คาบัก แนทฟิลิป บริสวิลเลียม เบนเดวิส เหล่านี้คืออะไรคาบักเริ่มดีขึ้นทั้งสโมสรและทีมชาติเงื่อนไขซื้อได้ก็มีแนทเริ่มเรียนรู้การซื้อต้องมั่นใจได้ว่ามาแล้วลงเล่นได้ดีไม่ต้องมาปั้นให้เข้าระบบ เพราะถ้าเหตุผลแบบนี้คำถามย้อนไปที่คาบักแนทและ3ข้อข้างบนถ้าถามผมนะครับถ้ามั่นใจว่ามาแล้วเล่นได้เลยก็ควรซื้อถ้ามาให้เข้าระบบอายุน้อยมีเวลาพัฒนาแสดงว่าเป้าหมายซีซั่นหน้าไม่ลุ้นอะไรนอกจากท็อปโฟร์และสร้างนักเตะให้มีมูลค่าตามแบบฉบับ FSG กระนั้นเราก็ไม่รู้อนาคตอยู่ดีว่าควรมั่นใจหรือไม่ หรือว่าเมื่อฟานไดหายเจ็บเอาใครมาคู่กับเขาได้เลยหรือเปล่า มาแล้วเป็นเสาหลักหรือเล่นดีทันทีนอกจากเชื่อใจคล็อป ทุกอย่างไม่ต้องคิดเผื่อให้ เชื่อว่าดิวโกนาเต้ตามทางข่าวน่าจะเกิดขึ้นส่วนมาแล้วเป็นยังไงคงต้องลุ้น สโมสรลิเวอร์พูลได้รับการเตือนก่อนจ่ายค่าฉีกสัญญาอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กอาร์บีไลป์ซิกด้วยมูลค่า 33 ล้านปอนด์ว่าตำพริกละลายแม่น้ำเนื่องจากผู้เล่นคนนี้มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเป็นนิดเพื่อเผลอได้มาแล้วอาจเดี้ยงบ่อยกว่าโจโกเมสหรือเจลมาติปปรากหลังกระดูกยุงที่มีเดิม รายงานจากเมลออนไลน์วิเคราะห์คุณสมบัติเด่นของโกนาเต้ว่าหน่วยก้านดีโดดเด้งเรื่องลูกกลางอากาศทั้งรุกและรับและฝีเท้าเร็วจัดเหมาะมากกับฟุตบอลสไตล์กองหลังดันสูงเกินครึ่งสนามของผู้จัดการทีมเจอร์เกน คล็อปป์ทว่าปัญหาคาราคาซังของดาวเตะวัย 21 ปีก็คือเดี้ยงซ้ำซากสถิติระบุชัดว่าตลอด 4 ปีในฐานะกระทิงหนุ่มได้แข่งรวมแค่ 89 เกมอย่างซีซั่นก่อนลงแข่งเพียง 8 นัดเพราะกล้ามเนื้อขาขวาเสียหายแล้วไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมอีกจนนัดปิดฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ซีซั่นเดียวกันอาการเจ็บสะโพกรบกวนจนพลาดแข่งแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศและรองชนะเลิศซึ่งมันส่งผลให้ชวดลงสนาม 3 นัดแรกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ประวัติบาดเจ็บของโกนาเต้ทางเว็บไซต์ Transfer Market มีทั้งต้นขากล้ามเนื้อน่องสะโพกหรือข้อเท้าเคยหายหน้านานสุด 225 วัน นั่นทำให้เซนเตอร์แบ็กเฟรนช์แมนดูไม่ใช่การลงทุนอันคุ้มค่าความเสี่ยง เพราะโกเมสกับมาติปมีโควต้าเดี้ยงทุกปีอยู่แล้ว เฟอร์กิลฟานไดพาเอ็นไขว้เข่าด้านหน้าก็ยังไม่ชัวร์จะเก่งเหมือนเดิมทันที มาคุส โคเชอร์ผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เบไลป์ซิกสโมสรดังแห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันเผยว่าอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังของทีมยังมีสัญญาอีกหลายปีและไม่มีเหตุผลต้องย้ายหลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับลิเวอร์พูล หลายสื่อรายงานว่าลิเวอร์พูลเจรจาคืบหน้าในการคว้าตัว Ibrahima Konaté กองหลังดาวรุ่งของอาร์เบไลป์ซิกไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ที่เป็นค่าฉีกสัญญาอย่างไรก็ตามโคเชอร์ผอ.ไลป์ซิกออกมากล่าวถึงกระแสข่าวนี้ว่าผมไม่สามารถพูดประเด็นนั้นได้ผมคิดว่านั่นไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับโกนาเต้เขายังมีสัญญาระยะยาวกับเราและเขารู้ว่าเราสำคัญต่อเขาและเขาสำคัญต่อเราอย่างไร เขาโชคไม่ดีในปีที่แล้วที่บาดเจ็บยาว แต่ปีนี้เขากลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดีได้แล้วและเขาก็เป็นผู้เล่นที่สำคัญอย่างยิ่งและเต็มไปด้วยศักยภาพล้นเหลือ เราต้องการช่วยเขาพัฒนาต่อไป เราได้เล่นในระดับนานาชาติและมีทีมที่ดีมากๆดังนั้นผมไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมเขาต้องย้ายออกไป โมฮาเหม็ด ซาลาห์ทำ2ประตูช่วยอียิปต์ทิ้งท้ายเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกโดยการเอาชนะโคโมรอส 4-0 เจ้าของเสื้อเบอร์ 11 ของลิเวอร์พูลลงเล่นเต็มเกมในกรุงไคโรโดยทำประตูในนาทีที่ 21 และ 25 ตามลำดับ ให้ทีมของเขาขึ้นนำ4ประตูตั้งแต่กลางครึ่งแรก อียิปต์คว้าตำแหน่งในรอบสุดท้ายของแอฟคอนในปีหน้าอยู่แล้วแต่ผลการแข่งขันในวันจันทร์การันตีว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม G โจโคอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษเผยเรื่องราวเมื่อครั้งที่ย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลกระทั่งสุดท้ายลงเอยด้วยความล้มเหลวและต้องย้ายออกไป อดีตมิดฟิลด์คนดังหมดสัญญากับเชลซีเมื่อปี 2010 ก่อนตัดสินใจมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์แบบไม่มีค่าตัวเนื่องจากไม่อยากไปเล่นกับคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนอย่างสเปอร์ เมื่อถูกถามว่าหากย้อนเวลาไปได้จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลหรือไม่ทางโคกล่าวว่า มันเป็นเรื่องเสี่ยงที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่พอใจมากกว่าที่พวกเขาจะหงุดหงิดกับผม ผมคงจะไม่แต่มันไม่ใช่ความผิดของสโมสรหรือเพราะผมไม่ชอบสโมสรหรืออะไรทั้งนั้นผมเซ็นสัญญากับเจ้าของคนก่อนและจากนั้นพวกเขาก็ขายสโมสรใน 4-5 สัปดาห์ต่อมาคุณรู้ดีว่าสโมสรฟุตบอลเป็นยังไงมันยากพอสมควรเมื่อผู้จัดการทีมมาและไปคุณอาจจะไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบแต่เมื่อเจ้าของมาและไปผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องของเวลาก่อนที่รอยฮอดสันเข้ามาคุมทีมและเมื่อผมบาดเจ็บที่เข่าผมเจ็บกล้ามเนื้อผมไม่สามารถคืนฟอร์มได้อย่างที่ผมต้องการ มันเหมือนกับแกเรตเบลในตอนนี้และยิ่งไปกว่านั้นกับแกเรต มันเป็นเพราะจังหวะออกตัวของเขาผมไม่เคยได้สปรินต์แบบนั้นแบบจริงจังแต่ผมไม่เคยเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เคยทำได้ก่อนเจ็บเข่า ฟิลิเป้ คูตินโญ่แข้งบราซิเลียนของบาร์เซโลนาต้องบินกลับบ้านเกิดบราซิลเพื่อรักษาหัวเข่าจากคุณหมอหลังก่อนหน้านี้เดินทางไปที่โดฮาประเทศกาตาร์มาแล้ว คูตินโญ่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่หมอนรองกระดูกข้อเข่าในช่วงปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถกลับมาลงเล่นให้บาร์ซ่าได้เลย ล่าสุดบาร์เซโลนายืนยันเมื่อวันจันทร์ที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาว่า คูตินโญ่เตรียมเดินทางไปที่บราซิล เพื่อรับการผ่าตัด และขอคำแนะนำต่างๆ จากคุณหมอเพื่อช่วยให้การบาดเจ็บดีขึ้น หลังก่อนหน้านี้เดินทางไปที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์มาแล้ว ด้วยเหตุผลเดียวกัน ทั้งนี้คูตี้เจอการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักในฤดูกาลนี้ทำให้ได้ลงสนามในลาลิก้าเพียง 12 นัด และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 2 นัดเท่านั้น โธมัส มุลเลอร์ดาวเตะบาเยิร์นมิวนิก ไม่ปิดโอกาสย้ายทีมเพื่อสัมผัสประสบการณ์ใหม่ พร้อมแย้มอาจตามรอยเตียโก อัลคันตาราไปลุยพรีเมียร์ลีก มุลเลอร์ค้าแข้งให้ทีมรักบาเยิร์นมิวนิกเพียงทีมเดียวมาโดยตลอด แต่ก็ยอมรับว่าพร้อมพิจารณาการย้ายไปร่วมทีมอื่น และลีกอื่นในอนาคต ดาวเตะวัย 31 ปีกล่าวว่า ผมไม่ได้ผูกติดกับสโมสรนี้ ผมมีความสัมพันธ์ที่พิเศษ ผมรักบาเยิร์นก่อนลงเล่นให้พวกเขาสิแต่เมื่อมีสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องตัดสินใจว่าอาจจะต้องเล่นให้สโมสรอื่น มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอาย หรือมีปัญหาใดๆ พร้อมกันนี้มุลเลอร์ยังเปรยในเชิงสนใจการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกตามรอยเตียโก อัลคันตาราอดีตเพื่อนร่วมทีมที่อำลาเสือใต้ซัมเมอร์ก่อนไปร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยกล่าวว่าบางทีอาจเหมือนเตียโก้ก็ได้ ทั้งนี้มุลเลอร์ขึ้นชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกมาตั้งแต่ปี 2008 ลงสนามไปแล้ว 571 นัดจากทุกรายการทำได้ 212 ประตู ได้แชมป์กับทีมไปแล้ว 27 รายการ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ